เด้ มันสุ่มอยู่พี่น้องคักอะไร ตอนก็สิมามุงไว้อยู่พี่น้องต้องไปหาไม้ก่อน เอาไม้มาเฮ็ดแล้วก็มุงเป็นสังกะสีหั้นนะแต่ปวกกัด โอ้เออหักเบิดเลยพี่น้องมีแต่เฮ็ดใหม่นะนี่ แล้วมันแบบมันลงหลายโพด โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องยามแลงเนาะ มาอยู่บ้านไซบุญคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะตอนแลงเนาะ อ่าเพราะว่ามาอันมื้อนั้นพี่น้องเอาปุ๋ยไปใส่ต้นกล้วยแล้วก็ อ่าใส่ต้นตะไคร้เนาะกับต้นข่าแหละพี่น้องที่ว่าเราปลูกไว้หั้นนะเอาไปใส่แล้วก็ยังบ่ทันเข้ามาเบิ่งเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้เข้ามาเบิ่งเนาะ เพราะว่าอัน เอามาใส่แล้วสิไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ เพราะว่าปุ๋ยนะมันก็สิเป็นแบบอัน มันแทนน้ำไปเฮาบ่ได้รดหั้นนะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นบอกให้อันปลูกต้นมะม่วงนำพี่น้องก็พังเบิ่งเนาะต้องถามอ้ายพะมีพี่น้องเพราะว่าเป็นดินเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อมาปลูกหรือบ่แบบเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้หั้นนะแบบปลูกไว้บางทีเฮารักษาบ่ได้มันก็เหี่ยวพี่น้องเฮาซื้อก็แพงเติบประมาณต้นหนึ่ง ก็เท่าใดจักว่าสามสิบ แต่เก่าสามสิบแล้วพี่น้องบ่บ่แม่นสี่สิบแล้วบ่จัก เป็นต้นมะม่วงมันก็มีหลายประเภทเนาะอยู่แบบหม้องเพิ่นขายเบี้ยหมากไม้หั้นนะ โดยเดี๋ยวก็ไปเลยพี่น้องเนาะ เอาเสียมมา <laughs> สิมาขุดพี่น้อง หาโมงเลยพี่น้องยังเว้นอยู่เนาะเพราะว่าอันมันบ่มีต้นไม้อิหยังปานใดแถวนี้ มันมันเบิดแดดเลย เพราะว่าอัน แล้วเวียกค่ำเนาะก็เลยได้มาค่ำ เด็กหมาไผ่ ปูอยู่ อัดกะอัดแบบนี้แหละ อัดแบบไผสบาย <laughs> เพราะว่าอันเฮาบ่ได้มีผักเนาะพี่น้องมีแต่ต้นกล้วยแบ่อีหยังนั่นแหละขาวได้แต่ว่ามันก็เฮาอัดแบบนี้มันก็บ่ขาวดอก เริ่มหนาว หนาวเลยพี่น้องเนาะหนาวเลยแต่บัดเว้นนี่ผัดยังร้อนอยู่เปลี่ยนเปลี่ยนไวแฮงนี่ อ๋อมากะเข้าได้พี่น้องสามตัว มันเข้าทางหัวเนาะเพราะว่าหัวสูงเพิ่นก็แบบเฮ็ดลักหัวให้กับพี่น้องจักสิว่าจั่งใดแหละ อยู่ลุ่มก็ต่ำต่ำ ไก่อิหยังเข้าได้เบิดแล้วก็แบบเป็นหมาอิหยังหั้นนะแบ้น้อยยังเข้าได้ถ้ามันลอยเข้า พวกหมาก็เยอะ แบบดีกว่าตอนเขายังบ่ทันใส่หลายอยู่เนาะมันก็งามอยู่ เพราะว่ามันอันนี้มันสูงพี่น้องไก่เลยเข้าได้ แบบ จักเขาสิเฮ็ดอะไร แล้วก็บางทีมันก็บินเข้าเนาะเพราะว่าเราอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้รักษา ก็ปลูกไว้ก็เทินปลูกแล้วก็เลยมาเบิ่งมาหยังไว้ ต้นต้นกล้วยกับต้นนี้จ้ะ น้ำมันต้นย่างเลยพี่น้องนี่ ตัวเราใส่น้ำปุ๋ยลงไปหั่นแหละเนาะเปียกสุ่มแบบนี้แหละ เดี๋ยวสิมาขุดขึ้น อืมปวกหลายเลยเฉพาะมันสะ มีแต่ปวก ไก่อาจจะสะกินปวกนี่แหละ เด้อืม มันสุ่มอยู่พี่น้องคักอันนี้ ตอนบ่ได้ใส่มันแห้งแหง ขุดขึ้นเนาะเพื่อไก่มาสะ ต้นกล้วยอิหยังเกาะ กล้วย มันกล้วยอิหยังว่าต้นกล้วยยาวๆต้นกล้วยยาวบ่ แม่เฒ่าเพิ่นว่า เวลามันหมากแล้วมันสิเป็น หมากยาวๆ มาขุดตัวนี้อีกก่อน เฮือนแหลมๆเพิ่นก็ยังอยู่บ่จักพี่น้อง เพราะว่ามันมีหลายเนาะ เอามาใส่บ่ก็หลายหนึ่งไก่สะเบิด แต่เขาใส่มันก็สุ่มแบบนี้แหละมาขุดต้นข่า อันนี้ก็สะเบิดพี่น้องมือใส่เนี่ยเพราะว่าหลายๆเนาะ มันสะหากินปวกกินหยังอยู่ ใครแต่ปลูกผักอยู่เฮือนเพราะว่า อันแบบเฮาอัดหัวอีหยังไว้นะ มันหัวแล้วก็มันบ่เข้า มีแต่สูบน้ำฮดพี่น้อง ตัวนี้ผัดสุ่มอยู่ ตัวนี้ผัดงามเนาะ บางอันมันก็สิตาย แต่มันบ่ถึกน้ำแล้วมันอยู่ตากแดดมันเลยเหี่ยว นี่มองได้ไก่บ่สะมันก็สุ่มพี่น้องเวลาเขาใส่เนาะใส่แล้วนะ ลายมือเติบเลย บางบางอันผัดไก่สะออกมันเลยแบบแห้ง ตัวนี้ก็ยัง ยังบ่อยากมีปานใด นี่สุ่มๆอยู่ตัวนี้ ลมลมพี่น้องยามแรงเนาะ เวลาเราใส่พี่น้องมันสุ่มแบบนี้แหละเนาะมันเฮ็ดให้ต้นกล้วยเราก็สุ่มหั้นนะไก่ผัดสะพี่น้องเป็นน้ำแบบมันสุ่มมันหยังนี่บ่ มันก็เขียวงามเลยพี่น้องเอ้ย ลายอัน ด้นๆนี่มันก็หมากเพราะว่ามันเป็นอันมะกล้วยอันนี้หั้นนะ กล้วยเงาสุกเขียวอะไรเพิ่นเอิ้นเนาะ เหี่ยวเบิด ถ้าเอาบางม่วงยังมาปลูกก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเสียดาย ถ้าว่าเขาบ่มาอยู่ก็คือว่าหั้นแหละ มันก็บ่ได้ เหี่ยวๆพี่น้องบางอันก็เหี่ยวเบิด มันก็อีอีต้นพี่น้องไอ้ปลูกแล้วก็ <laughs> ต้นมะบวบนี่ห้ามบ่ได้นั่นแล้วห้ามบ่ได้รดแล้วมันหมากแล้วก็เบ็ดเอาไปกินเลยเด็กตัวเน่าก็มี ตัวมันเน่าก็บ่ได้เอาเนาะ ป้า เริ่มค่ำพี่น้องปุ๊ บรรยากาศยามแลงพี่น้องก็อยู่บ้านไสบุญเนาะ อยู่ที่ดินไอพามีเพิ่นพี่น้องเอ้ย แวะมาเบิ่งสะอ้อนแต่ใบยะนางเนาะเขียวเขียวปุ๊ อยู่ทางหน้าดินนี่ เขียวงามขนาดเลย เป็นผุ่มเป็นผุ่มพี่น้องแถวเฮือนยังบ่อยากมีปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นเก็บไปขายอีหยังแน่แหละแถวเฮือนก็มันลดบ่อยากมี อันนี้เราบ่ได้ลกออกพี่น้องเวลาเราอยากได้มันบ่มีก็มาเอาเนาะ แต่เก่าก็ปลูกผักพี่น้องเอ้ยปลูกผักอัน ผักหอมป้อมแล้วก็ผักกาดอีหยังนี่แหละ แล้วก็ลกออกเนาะเพราะว่าอันเมื่อปลูกอยู่เฮือนบัดนี้มันก็รักษายากคือแบบนี้แหละเนาะเพราะว่าเฮือนเฮาใกล้หั้นนะพี่น้องถ้าว่าเฮามาแบบมาฮดตลอดนี่ก็ บ่ได้เนาะเฮาเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่เฮือนแล้วก็ฮดผักอยู่เฮือนปลูกผักก็ได้กินหลายแล้วพี่น้อง กินจนบ่ทันเนาะผักบัวก็ <laughs> ปลูกไว้พอได้กิน ว่าสิมาเฮ็ดอันนี้ก็ <coughs> ต้อง มื้อหน้าพุ่นแหละพี่น้องต้องเฮ็ดโดนเติบเนาะหาตัดไม้ก็ว่าอยากอันนั้นไว้อยู่ มันดอกหั้นนะ โอ้ ย้านมันดอกมันหักพี่น้องเอ้ย ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำให้มุงเนาะ ก็สิมามุงไว้อยู่พี่น้องต้องไปหาไม้ก่อน เอาไม้มาเฮ็ดแล้วก็มุงเป็นสังกะสีหั้นนะ มุงไว้พออันอันนี้มันบ่หักเนาะบางทีเราบ่ได้มาเบิ่งดูมันก็หักได้พี่น้อง มันเป็นยางเนาะมันถูกแดดก็ย้านมันหัก ต้องเอาสังกะสีประมาณ สองสาม แผ่นมามุงอยู่เทิงหั้นนะ แล้วก็ มื้อใดเรามาเบิ่งมันก็มาเบิ่งมาจอบคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้นตะไคร้เนาะ นี่พี่น้องทางหลุมมันก็สิสุ่มๆแบบนี้เลย ต้นมันเปียกแบบนี้แหละ ตัวไก่บ่ได้สระอันนี้นะ ตัวใดไก่สระผัด <laughs> ออกเบิด ไม้นี่ก็หักพี่น้องมันมันอันนั้นเด้ หักยังบ่ทันดอกอยู่ มีแต่อันนี้มันแหละปวกกัด โอ้เออหักเบิดเลยพี่น้องมีแต่เฮ็ดใหม่นะนี่ เราบ่ได้มาโดน เราต้องมาเยี่ยมมานั่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย น้องลาตี้ก็ สิไปเอาอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนเอื้อยแหลมเพิ่นเนาะ เอาอันน่ะปุ๋ยปุ๋ยมาใส่ใหม่ก่อน โอ้ไก่กะสะเนาะพี่น้องเอ้ย เอามาแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะก็เลยสูบน้ำใส่ สิมาใส่ใหม่พี่น้องเอ้ยว้าหลายแฮงเนาะโห มันสิเป็นแบบนี้เลยคือเก่า ไก่ก็โอ้ยสะไปเบิดพี่น้องใส่ค่ะวะ ได้ใส่ใหม่เนาะ เดี๋ยวสิมาตักใส่ก่อน ใส่แถวต้นข่าอิหยังก่อนนี่แหละ มาเบิ่งก็บ่เห็นคือเก่า มาใส่ให้ต้นข่างามผัดแห้งเหี่ยวตื้อ ไก่จัดการเบิดเลย ใส่หลายๆเผื่อมันกิน ถามเขาเจ้าว่าไก่กินก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะแนวใส่อันนี้ผัดมามาตอดตอดกิน นี่คือน้ำแข็งนี่แหละ ตักตัวมีน้ำใส่ก่อน มันกำลังงามมันเหี่ยว ก็ลมแห่ง เริ่มหนาวแล้วพี่น้องครับ เกี่ยวใส่เกี่ยวมือก่อน มาเบอร์อื่นจะหายแล้ว ใส่ทั้งนี้ คาไปเบิดเลย เบิดเลย มาใส่อันต้นกล้วยก่อน นักนักนะใช่แต่ว่ามาใส่น้ำอยู่พี่ ต้นกล้วยนี่ใครเนี่ยมันสุ่มเลยมันแบบมันลงหลายคน มันสะกินบ่เบิด ใส่หลายๆโลด ในต้นอันนี้ นะแห้ง ใส่ต้นกล้วยหลายๆพี่น้องใส่อันนี้ค่ะบ่หลายปานใด พอๆกันหมด เบิดเลย เอาตัวนี้มาใส่ เอาในอันนี้ก็ได้หลายโพด ว่ามาถอกใส่แล้วก็เป็นน้ำเลย ที่เอาซิวเข้ามา ใส่ให้มันทั่ว เบิดเลย ฟ้าขาวเบิดเลยแบบนี้ มาพรวนขึ้นพี่น้องหลังจากที่ว่าใส่แล้วเนาะเพราะว่า ต้นอันนี้ก็สิตายเลย ใส่ตอนแรกเพิ่นว่า ใส่สระนะเฮาก็ถอกใส่เลยนี่แล้วก็เฮาบ่ได้อันนั้น บ่ได้พรวนดินขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็บ่ได้ขุดอยู่ ตัวอันนี้มันสุ่มบ่ มันบ่สะตัวนี้ มันก็คืนอยู่เฮามาหักษามันก็แต่ว่า ถ้าเฮาปลูกแบบให้มันปลูกผักเองยังน่ะบ่ได้พี่น้อง ปลูกได้แต่แบบนี้แหละ เริ่มขำแล้ว เอาเว้นตกดินแล้ว ขุดดินให้มันถมอันนี้เลย ตัวนี้ก็สุ่มอยู่ ใส่แต่มือก่อนคุณเนาะ โอ้ ร้อนร้อน ต้นกล้วยนี่ใส่หลายๆเพราะว่า มันเป็น ต้นใหญ่เนาะ ขุดดินขึ้นก่อน แรงมันก็ลงเบิดเนาะ อ้ามืดแล้ว พูดอันนี้ก่อนหน่อยนึง คิดขุดอันทมมันนี่เนาะให้มันบางอันไว้ ขุดอีก หมดแล้ว พี่น้องเอ้ยใส่ไว้ที่เรียบร้อยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เอาดินถมไว้ มันสุ่มเนาะต้นกล้วยนะมันใหญ่เลย มีแต่ต้นขายอย่างเงี้ยมันแหละแบบไก่สะแล้วก็อาเหี่ยวไปเบิด <laughs> พยานแหละพี่น้องเอ้ย สะออนแต่ต้นยะนางเนาะ เริ่มค่ำเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะสิกลับก่อนบัดนี้ โดยถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ เข้ามายามแลงพี่น้องเอ้ยพอดีค่ำโดย คลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี